Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษเบื้องต้น 3 โดยคุณครูนารีรัตน์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่อง Happy Activities เหมือนเดิมนะคะ มาดูกิจกรรมกันนะคะ วันนี้ก็จะมีให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ คือ What do you like to do in your free time นะคะ แปลว่า นักเรียนชอบทำอะไรในเวลาว่างนะคะคำตอบ นักเรียนสามารถตอบได้หลายแบบมากนะคะ แต่ตัวอย่างนะคะครูจะยกให้ 2 ตัวอย่าง ตัวอย่างที่ 1 นะคะ example 1 มาดูกันเลย สมมุติว่าครูถามว่า What do you like to do in your free time? นะสมมุตินะคะ จากภาพนักเรียนจะตอบว่า I like jogging. I like jogging นะคะ สังเกตดู like กับ jogging เติม ing มาดูตัวอย่างนะคะ What do you like to do in your free time? นักเรียนชอบทำอะไรในเวลาว่างนะคะ I like cooking. I like cooking นะคะอ่ะอันนี้คือว่ายน้ำนะคะ I like swimming. I like swimming นะคะ และเรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ Example 2 เราสามารถตอบได้อีกแบบนะคะ คือ What do you like to do in your free time? I like to go shopping. สังเกตดูนะคะ ตัวอย่างที่สองนี้จะมีการเติม to แล้วก็ตัด ing ออก เราก็จะตอบว่า I like to go shopping. ตัวอย่างต่อไป I like to คืออะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ I like to play football นะคะ แตกต่างกันไหมคะ ตัวอย่างที่หนึ่งคือ มี ing แต่ไม่มี to ส่วนตัวอย่างที่สองคือนะคะมี to แล้วก็ไม่เติม ing นะคะ ตัวอย่างนี้เขากำลังทำอะไรนะคะ ใช่ค่ะ ดูทีวี ภาษาอังกฤษคือ watch TV นักเรียนต้องตอบว่า I like to watch TV. I like to watch TV นะคะ ทั้งหมดตัวอย่างนี้นักเรียนสามารถเอาไปทำในแบบฝึกหัดได้นะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดมีคำถามให้นักเรียนแบบนี้แหละค่ะ What do you like to do in your free time? ก็สามารถเลือกไปตอบได้ตามตัวอย่างนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ